นะ
ก็ก็ก็ใส่เข้าไปแล้วปรับ
เฮียถ้าอย่างเงี้ยไม่โอเคนะถ้าสายอยู่อย่างเงี้ยไม่โอเคสายต้องดึงลงมาข้างล่าง
ดึงให้ตึงสุด
ดึงให้ตึงสุดแล้วสายนี้ไม่เอาแล้วไม่เอาสายนี้แล้วสายนี้ถอดออก
อ่ะ
เอามาใส่สายนี้เห็นไหม
อ่า
เห็นไหมคะจะมีรูใส่สายนี้ค่ะ แล้วเวลาดึงให้สูงพอดึงสูงตรงนี้ห้อย ดึงมาได้ล็อกอยู่ นะคือสายนี้ไม่เอาแล้ว
โอเค
สายนี้ไม่เอาแล้วเนี่ยเอาสายนี้สายที่มีตรงเหล็ก พอเวลาอย่างเงี้ยตึงตรงนี้หย่อนเห็นไหม
อ่า
รักแร้หย่อนเห็นไหมลองดูถ้าเราใส่แล้วหลังเราจะสูงได้ไงการปวดหลังก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าใส่อยู่อย่างเงี้ย
ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นคือตรงนี้มันจะหย่อนแล้วตรงนี้จะเหลือ หลังตรงนี้ก็หย่อนรู้สึกตรงนี้ทำไมมันหย่อนหย่อน
ใช่
อ่าไม่ตึงค่ะ
อืมโอเค
อ่ะไม่ตึงเพราะฉะนั้นต้องดึงตึงตรงนี้ค่ะ หลังมันถึงไม่หย่อนและไม่เป็นลูกและไม่เจ็บไม่เจ็บช่วงระหว่างตรงนี้หลังเราต้องเรียบเพราะฉะนั้นเออสายนี้ไม่เอาแล้วค่ะ สายแรกไม่เอาเราเอาสายนี้ลองมองดูมันจะมีสายตรงเหล็กเนี่ยค่ะมันจะมีรูเห็นไหม เกี่ยวแบบนี้เลยค่ะ เกี่ยวแบบนี้ แบบนี้เลยค่ะ แล้วเวลาเราใส่ถ้าไม่ถอดนะเราปรับขึ้นมาแบบนี้ ถ้าถ้าถ้าเราเราดึงขึ้นมาให้ตึง แบบนี้เลยพอเวลาเราใส่แล้วดึงขึ้นมาสูงแบกขึ้นมา แบกขึ้นมาสูงเรามาดูตรงนี้ถ้าเนื้อตรงนี้ยังไม่ตึงปรับตรงนี้ค่ะ ปึ๊บ แล้วตรงนี้จะตึง แล้วสองข้างเท่ากันไหมตรงนี้จะสูงกว่าตรงนี้เตี้ย เห็นไหมอันนี้ปรับอันนี้ปรับอันนี้ไม่ได้ปรับ แต่ถ้าใส่แล้วใส่สายนี้แล้วถ้าพอดีก็ไม่ต้องปรับ แต่ถ้าสายยังหย่อนปรับ ปรับเพื่อให้หลังเนี่ยสันหลังตรงเนี้ย ต้องตึงแบบนี้ ไม่ให้หย่อนตรงนี้ ไม่ให้หย่อนตรงนี้ ต้องตึงเป๊ะจับดูอย่างนี้ อืม ตึงอย่างนี้เลยค่ะเวลาหลังตัวหลังเราจะตึงโครงสร้างตัวเราตึง เราเป็นอย่างเงี้ยมันหล่นอย่างนี้ถูกไหมตัวนี้มันจะอยู่ไม่ให้ไม่ให้เราหล่นไปตามแรงโน้มถ่วง นั้นตัวเราจะตรงพอตัวตรงการทำงานของตรงทุกอย่างดี เลือดไปเลี้ยงดีร่างกายก็แข็งแรงไว แล้วนี่หนูปรับไว้ให้แบบนี้นะ
ค่ะ
หนูปรับไว้ให้แค่นี้ก่อนถ้าหลวมแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาปรับสายตรงนี้นะแต่เวลาใส่ทุกครั้งเวลาใส่เสร็จแล้วเนี่ย เราใช้นิ้วโป้ง ใช้นิ้วโป้งเราล้างอย่างเงี้ยนิ้วโป้งเนี่ยใส่อย่างนี้ แล้วก็ดึงมาดึงแล้วแหวก ดึงแล้วแหวกออกอย่างนี้นะ ดึงมันตึงแล้วแหวกออกให้ถึงต้นคอเลยให้ปิดรักแร้ให้มิด พอเวลามาทางนี้เราเห็นสายถ้าถ้าสายมันหย่อนเราปรับค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ ปรับสายได้แต่ถ้าตึงพอดีเราไม่ต้องปรับ แต่ถ้าใส่ไปเรื่อยเนื้อตรงเนี้ยจะเป็นกล้ามเนื้อเพราะมันตึงมันตึงโดยที่ว่าตัวนี้มันนวดให้กลายเป็นกล้ามเนื้อหมด กลายตรงนี้เป็นกล้ามเนื้อพอเป็นกล้ามเนื้อ เนื้อเรามันไม่มีกลายเป็นกล้ามเนื้อสายมันก็จะหย่อนมันก็สามารถทำให้เราปรับได้อีก ปรับได้อีกแต่ถ้าทำอย่างเมื่อกี้มันไม่ได้ปรับได้แต่มันเลื้อยขึ้นอีกต่างหากเมื่อกี้มันอยู่ระหว่างนี้ เมื่อกี้มันอยู่สายนี้
ใช่
ลงกว่ากันตั้งเยอะเห็นไหมอยู่สายนี้สายเดิมค่ะ
คือ ถ้าถ้าน้องจิมดู
แล้วสายเมื่อกี้อยู่งี้
ต้องหนักแน่นเหมือนที่พี่หมีบอกนะ
อย่างนี้เลยนะ
ใช่
แล้วสายตรงนี้ก็จะเบี้ยว
ครับ
เบี้ยวจิกตรงนี้เจ็บ
เจ็บ
ถ้าสายเนี้ยไม่มีทางเจ็บ เพราะฉะนั้นไม่เอาแล้ว สายนี้ไม่เอา เนี่ยมาดูนะ ถ้าเป็นสายนี้อยู่ไม่ใช่ ดึงออก ดึงออกอย่างนี้ค่ะ แล้วก็มาใส่สายนี้
แล้วชุดผู้ชายเขาทำไมไม่ใช้สายแบบนี้ปรับง่าย
มันคนละอย่างกัน เพราะผู้ชายตรงเนี้ย ตรงนี้จะเป็นตรงนี้เบิร์นท่อเหนือต่อมนม ผู้ชายไม่มีท่อไม่มีต่อมน้ำนม
พระพุทธองค์ตรัสว่า
อ๋อ
สิ่งที่ไม่น่ารัก
ผู้ชายอยู่ข้างบน
นี่จะมีสายปรับอย่างนี้มันจะได้ปรับง่าย
ย่อมครอบงำผู้ประมาท
ปรับได้นะเฮียปรับยังไง
ๆไม่ได้